กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะพบกับช่องเจ๊น้ำพารวยนะคะ วันนี้นะคะน้ำนำสูตรดีๆมาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้น้ำด้วย เพื่อจะเป็นกำลังใจให้น้ำนำสูตรและแนวทางดีๆ แบบนี้มาแบ่งปันพี่ๆนะคะ และที่สำคัญนะส่วนใครที่ไม่อยากคิดเลขเองนะคะ ว่าแต่ละวันใช้ตัวไหนสูตรไหนนะคะ มีกลุ่มแนวทางนะคะ วางให้นะคะ ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะ มีแอดมินหมุนเวียนกันไปนะคะ มีแอดมินเก่งๆทุกท่านเลยนะคะ มีแนวทางหวยหุ้นหวยฮานอยหวยลาวให้ฟรีๆเลยนะคะ พิกัดบนนะคะหนึ่งบาทต่อรอบนะคะ จะอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดบาทนะคะกำไรสามสิบเก้านะคะ วิธีเล่นคือกดสองตัวบนกดกลับนะคะ วันนี้นะคะใช้ผลของค่ายไลท์นะคะพี่ๆมาและที่สำคัญนะ ก่อนอื่นนะคะ test ก่อน สามถึงสี่ รอบค่อยเอาไปเล่นนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ test ไม่เข้าแล้วมา โอ้โห คอมเมนต์แบบเสียสุขภาพจิตเขาคนอื่นเขานะตัวเอง มา วันนี้นะคะ พิกัดบนก็คือใช้หลักสิบบนนะคะ มาบวกกัน สิบ บนบวกสิบ บนแล้วก็บวกสามคงที่นะคะศูนย์บวกศูนย์นะคะ เท่ากับศูนย์นะคะ แล้วก็มาบวกสามนะ ผลลัพธ์ก็คือสาม สี่ ห้านะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเล่นเนาะ สูตรนี้เดินดีเดินยาวนะจ๊ะเลยนำมาแบ่งปันตัวนี้เข้านะคะ เข้าก็ติ๊กถูกไว้นะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนปากกานะคะ มันจะได้เด่นๆนะคะ จะได้ชัดกันเนาะมาติ๊กถูกไว้นะคะ อ่ารอบถัดไปนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้หลักสิบนะคะ หลักสิบมาบวกกันนะคะหนึ่งบวกหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ เป็นหนึ่งนะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นหนึ่ง อ่า หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสิโอ้ย สองบวกสามเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดนะคะ เรามาดูว่าเข้าไหมเข้านะคะ ถัดไป ห้าบวกห้านะคะ หลักสิบบนนะคะห้าบวกห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบนะคะห้าบวกห้าเป็นสิบนะ บวกกับสามคงที่นะคะ เป็นสิบสามนะ ใช้หลักหน่วยก็คือสาม สี่ ห้านะคะอ่าตัวนี้ก็เข้านะคะ เด้งๆไปเลยจ้ะแม่ นะ ถัดไปนะคะ ก็ใช้หลักสิบบนเหมือนเดิมนะสิบบนสามบวกสามนะคะสามบวกสาม อ่าสามบวกสามนะคะ เท่ากับหกนะคะ บวกสามอีกก็เป็นเก้านะคะเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเก้าศูนย์หนึ่งโอเค ขึ้นหลักสิบนะคะ ไม่ใช่ขึ้นหลักสิบสิ เข้านะคะโอ้ย ถัดไป ใช้หนึ่งบวกหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งนะคะ เป็นสองบวกสามคงที่เป็นห้านะคะห้าหกเจ็ดนะ ห้า ปากกาไม่ออกด้วยห้าหกแน่ เดี๋ยว เปลี่ยนสีปากกาก่อนยัง ดึงดันแป๊บดึงดันแป๊บ ยังดึงดันอีกนะคะ เปลี่ยนปากกาสักครู่นะคะให้มันเห็นชัดๆก่อนเนาะ เป็นห้ากับหกกับเจ็ดนะคะ อ่ะ มา ห้าหกเจ็ดโอเคถัดไปนะคะติ๊กถูกก่อนนะเข้านะถัดไปนะคะก็ใช้สูตรเดิมนะคะก็คือหลักสิบบนบวกกันนะคะเจ็ดบวกเจ็ดนะเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะคะ อ่าเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ บวกกับสามนะคะ เป็นเท่าไหร่เอ่ย สิบสี่สิบห้าสิบหกนะคะหกเจ็ดแปดอ่า โอเคเข้าเหมือนกันนะคะบวกเกินไปนิดนึงนะคะแต่ก็เข้าอยู่นะคะถัดไปนะคะแปดบวกแปดเป็นสิบหกนะคะสิบหก บวกสามนะคะ เป็นสิบเก้านะคะ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะคะอ่าตัวนี้ก็เข้าเด้งๆไปเลยจ้ะแม่มา ถัดไปนะคะใช้หลักสิบบนนะคะบวกกันเหมือนเดิมนะคะสิบบวกศูนย์บวกศูนย์สิศูนย์บวกศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์นะคะบวกสามนะคะเป็นสามนะคะสามสี่ห้านะคะ อ่าถัดไปนะคะ ใช้นะคะหลักสิบบนเหมือนเดิมนะคะ หลักสิบบนสามบวกสามนะคะสามบวกสามเป็นหกนะคะบวกกับสามอีกนะคะหกเป็นเก้านะคะเก้านะคะเก้าสิบสิบเอ็ดเข้าไหมอ่ารอบนี้หลุดหลุดก็ใส่ปากกาแดงไว้เลยนะคะ หลุดไม่เกินสามรอบสูตรยังเดินดีใช้ได้นะคะถัดไป อ่ามาห้าบวกห้านะคะห้าบวกห้าเป็นสิบ บวกสามเป็นสิบสาม สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอ่าเรามาดูซิรอบนี้เข้าไหม ไม่เข้าอ่าไม่เข้าไม่เป็นไรถ้าหลุดแบบนี้ยังเดินยังเล่นต่อได้ถ้าหลุดเกินสามรอบค่อยหยุดเล่นนะคะอ่าสี่บวกสาม สี่บวกสามเป็นเจ็ดแปดเก้านะคะเรามาดูเข้าไหมอ่ารอบนี้เข้าอยู่นะติ๊กถูกไว้นะคะทบไปนะคะถัดไปนะคะใช้ หลักสิบบนเหมือนเดิมนะคะศูนย์บวกศูนย์นะศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์นะคะ บวกศูนย์เป็นศูนย์บวกสามเป็นสามสี่ห้า สามสี่ห้านะคะเรามาดูกันนะคะ รอบที่เก้าสิบสามนี้นะคะว่าเข้าหรือเปล่าว่าถูกหรือเปล่านะคะเออ เปิดไม่ถูกเปิดไม่ถูกหน้าเดี๋ยวเปิดใหม่ โอเคมา สามสี่ห้านะคะเข้าไหม สามสี่ห้าตัวนี้นะคะ เข้านะคะเข้าอยู่นะคะสามสี่ห้านะคะ สามสี่ห้าเรามัน เพราะอุ้ยตัวนี้ก็เข้าเด้งๆเหมือนกันเลยนะคะสามสี่ห้าสี่สี่เข้ามาเดี๋ยวไปติ๊กถูกหน้าโน้นก่อนเนาะ ติ๊กถูกหน้านี้ไว้นะคะเวลานับว่าเข้ากี่รอบเราจะได้ไม่งงกันนะคะ มานะคะถัดไปนะคะ รอบที่ เก้าสิบสามนะคะ อ่า รอบที่เก้าสิบสามนะนำไปเล่นต่อนะคะ ใช่ไหมอ่าเก้าสิบสามนำไปเล่นต่อเก้าสิบสี่นะคะก็ใช้คือสี่บวกสี่นะคะ อ่ากระดาษ ไม่อยู่ด้วยกระดาษหลุดเอาใหม่เอาใหม่ขยับใหม่นะคะเป็นสี่บวกสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดนะคะ บวก แปดบวกสามเป็น สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใช้หลักหน่วยหลังนะคะ อ่าตัวนี้นะคะเข้านะ ถัดไปนะคะเก้าสิบสี่ เข้าติ๊กถูกนะคะถัดไปเก้าสี่เล่นเก้าห้านะคะเป็นสองบวกสอง สองบวกสองเป็นเท่าไหร่เป็น สี่บวกสามนะคะ เป็นเจ็ดนะคะเจ็ด แปด เก้าตัวนี้ก็เข้าเด้งๆนะคะโอ้โหเข้าเด้งเยอะเลยเข้าเด้งเยอะหลายรอบเลยนะคะถัดไปนะคะ เป็นเก้าห้าไปเล่นเก้าสิบหกนะคะคือเก้าบวกเก้านะคะเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะคะสิบแปด สิบแปดบวกสามนะคะ อ่าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะคะโอเคถัดไปเข้าไหมเข้านะคะถัดไปใช้นะคะสาม สามบวกสามนะคะสามบวกสาม สามบวกสามเป็นหกนะคะ สามบวกสามเป็นหกแล้วนำหกไปบวกกับสามคงที่ก็จะเป็นเก้านะคะเก้า สิบ สิบเอ็ดนะคะโอ้โห ตัวนี้ก็เข้าเด้งๆนะคะเผื่อใครที่จะเอาไปเล่นสูตรวิ่งก็ได้เหมือนกันนะคะอ่าถัดไป เก้าเจ็ดไปเล่นเก้าแปดนะคะก็เป็นหนึ่งบวกหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะคะสองบวกสามเป็นห้านะคะห้า หก เจ็ด เออรอบนี้ก็เข้าเหมือนกัน โอเค ติ๊กถูกไว้นะคะ มา เรามาดูรอบเก้าแปดไปเล่นเก้าสิบเก้านะคะเก้าแปดไปเล่นเก้าสิบเก้านะคะเก้าบวกเก้านะคะเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะคะเดี๋ยวเราไปดูรอบเก้าเก้านะคะ เรามาดูผลรอบเก้าสิบเก้ารอบนี้นะคะว่า มันออกอะไรมันจะถูกหรือเปล่านะคะเก้าสิบเก้ารอบนี้ก็คือสองเก้าเก้าศูนย์ อ่าสองเก้าเก้าแปดสามนะคะรอบนี้ก็คือสองเก้าเก้าแปดสาม สองเก้าเก้าแปดสาม โอเค รอบนี้นะคะไม่เข้านะคะสำหรับ คนที่เล่นเอาไปเล่นรูดสิบเก้าประตูตัวนี้ไม่เข้านะเดี๋ยวน้ำก็จะติ๊กผิดไว้ให้นะคะ ส่วนใครเอาไปวิ่งนะคะก็จะเข้านะคะสองเข้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะกับพิกัดล่างพี่ๆเพื่อนๆก็ลองเอาไป test ดูก่อนใช้ได้เลยนะคะ สูตรตัวนี้เดินดีเดินยาวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามานับดูนะคะว่าเข้าทั้งหมดกี่รอบนะคะ รอบ เก้าสิบแปด นี้ก็มาติ๊กถูกแล้วกันเนาะสำหรับคนที่จะเอาไปวิ่งนะคะ มันก็เข้าเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสูตรพิกัดบนนะคะ สามารถเอาไปเล่นวิ่งได้นะคะ หรือจะรูดสิบเก้าประตูอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่าเรามานับดูนะคะ เข้าทั้งหมดกี่รอบนะคะ เข้าทั้งหมด สิบสอง รอบ เอ้ยไม่ใช่สิ สิบหก รอบนะคะ สิบหก รอบหลุดแค่สองนะคะอ่า สูตรแต่ละสูตรนะคะ เดินดีเดินยาวประมาณ สิบ รอบนะคะ สิบ รอบต่อวันนะคะ เทสก่อน ย้ำเลยทุกคลิป test ก่อนค่อยนำมาใช้นะคะ ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับสูตรพิกัดล่างเดินดีเดินยาวนะจ๊ะ สามารถเอาไปเล่นได้เลยนะคะ หรือใครไม่เข้าใจตัวไหนนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำมาตอบทุกคอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้นะ น้ำลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ